จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับ Time to be Happy Channel เนาะจ้าพี่น้อง จากห่างหายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งละจ้าพี่น้อง คลิปล่าสุดที่ว่าเล็กไปเยี่ยมปู่กับย่าที่สุสานเนาะจ้า ที่สุสานก็คือปีหนึ่งสิมีอยู่ประมาณสองเทื่อหรือสามเทื่อที่ว่าสิได้ไปเยี่ยมเพิ่น เอาดอกไม้ไปให้เพิ่น หัวข้อที่ขึ้นคลิปน่ะก็คือมีพบย่อมมีจากนะ ทุกชีวิตมีพบย่อมมีจากเนาะจ้ะ ก็เลยถามว่าเจอดราม่าบ่ มันก็บ่ได้เชิงว่าเจอดราม่า แต่ว่ามีคอมเมนต์เล็กอยากมาตอบในคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าพี่เพิ่นเข้ามา เพิ่นว่าให้เล็กพัฒนาในการทำคลิป เพราะว่าพี่แกไม่เข้าใจว่าเล็กสื่อสารเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เล็กก็เลยสิมาตอบเนาะจ้ะ มาตอบแล้วก็มาเว้า มาเคลียร์ในคลิปนี้เนาะจ้ะ คือคลิปก่อนที่เล็กเฮ็ดไปก็คือเล็กสื่อสารว่า โอเคนะ ช่วงนี้อะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้หล่น ก็สิเป็นช่วงเวลาที่ว่าเล็กสิไปเอาดอกไม้ไปเยี่ยมปู่กับย่าที่สุสาน แล้วก็ตาทวดปู่ทวดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นั่นก็คือเล็กก็เลยว่า โอเค ขึ้นหัวข้อละจ้ะ คือเล็กว่าละจ้ะ ทุกชีวิตมีพบย่อมมีจากเนาะจ้ะ ก็คือว่าเล็กมานี่ เล็กพ้อย่าเนาะ คือแบบว่า รู้สึกว่าไอ้นี่กันเลยกับย่าจ้ะ คือสนิทกันเลยกับย่าจ้ะ สนิทกัน แล้วก็เล็กก็เลยขึ้นหัวข้อละจ้ะพี่น้อง คือแบบว่าอยู่นำลาวได้ประมาณ 2 ปีเนาะจ้ะ ลาวก็เลยจากเฮาไป จากเฮาไป แล้วก็ทุกชีวิตคือว่า คือเล็กว่าล่ะ ทุกชีวิตน่ะมันก็ต้องมีไปจั่งซี้ล่ะ สิจากเป็นหรือจากตายเท่านั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เล็กก็เลยขึ้นหัวข้อ เล็กก็เลยเฮ็ดให้ฮู้ว่า โอเค มื้อนี้อะ เล็กกับพ่อใหญ่สิซื้อดอกไม้ไปเยี่ยมปู่กับย่าตาทวดที่สุสานเด้อจ้า ประมาณนี้ แล้วก็ย่างไปอีกฝั่งหนึ่ง เล็กก็สิขึ้นซับไตเติลให้อยู่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นงานขาวดำเนาะ เพราะว่ารถจอดหลายๆ น่ะ ตอนที่เล็กสิย่างไป ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าปู่กับย่าเพิ่นสิเอาไว้คนละทางนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ก่อนสิไปถึงหม่องไอ้สุสานที่ว่าเพิ่นเอาย่าไว้ มันก็สิมีงานศพ ถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิงานดำล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า งานขาวดำล่ะจ้ะ ก็เล็กก็เลยว่า โอ้ยเนาะ เศร้าเนาะ ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ปู่กับย่าสิอยู่ เพิ่นสิเอาไว้คนละทางนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นโบสถ์ใหญ่ เป็นสุสานใหญ่เนาะ ปู่เพิ่นเสียโดนแล้ว เพิ่นก็เอาไว้อีกทางหนึ่ง เล็กก็ข้ามไปอีกทางหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง มันก็สิเป็นประมาณนี้ คลิปนั้นเล็กสื่อสารให้ฮู้ว่า ตอนเนี้ยเล็กสิไปหาปู่กับย่าเด้อจ้ะ เอาดอกไม้ไปฝากเพิ่นจ้ะ สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ เล็กก็พยายามสิถ่ายทอดส่ำที่เล็กเฮ็ดได้ เล็กก็ขอขอบคุณหลายๆ คำติติงเนาะจ้ะ เล็กก็สิพยายามพัฒนา พัฒนา แต่ว่าท้ายคลิปเล็กยอมรับว่าเล็กพลาดอีหลีจ้ะ เล็กขอขอบคุณหลายๆ เล็กย้อนกลับไปเบิ่งคลิปนั้นมันบ่เกี่ยวกับการที่ว่าเล็กเฮ็ดคลิปไปเยี่ยมปู่กับย่า แต่ว่าเล็กก็ขึ้นไตเติล ขึ้นซับให้อยู่เนาะจ้ะว่าคลิปนั้นท้ายคลิปน่ะ คือเล็กเก็บภาพบรรยากาศอำลาช่วงหน้าร้อนมาให้เบิ่งจ้ะ เพราะว่าเล็กไปเที่ยว มันเหลือแค่บ่กี่ภาพจ้ะ เล็กก็เลยเอาลงมาให้เบิ่งว่าอำลา สิเข้าหน้าร้อนแล้ว เออ สิเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศหน้าร้อนที่เจ้าของไปเที่ยวน่ะ เอามาแปะไว้ภาพคลิป หลังภาพ หลังคลิปวิดีโอนะจ๊ะพี่น้องจ้า แต่ดันพลาดไปจักหน่อย เสียงเพลงก็บ่มีจ้า เสียงเจ้าของก็บ่มีจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย อายเลยจ้า ขอขอบคุณพี่ลาวหลายๆ ที่ว่ามาติติงเนาะจ้า มาติติงให้เล็กได้ย้อนเข้าไปเบิ่งว่า เอ๊ะ เล็กพลาดตรงใด สรุปแล้วเล็กก็พลาดอีหลีจ้าพี่น้องจ้า เล็กขอขอบคุณหลายๆ จ้า โอเคจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้เล็กก็มาเว้าจ้า มาเว้าแล้วก็มาเคลียร์เนาะจ้า เคลียร์ว่าคลิปนั้นมันหมายความว่าจั่งใด เล็กสื่อสารด้วยอิหยังเนาะจ้าพี่น้องจ้า เล็กก็ขอขอบคุณหลายๆ ทุกกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เล็ก ทุกการติดตามเนาะจ้าพี่น้องจ้า พากันดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเล็กสิคอยทยอยกลับเข้าไปหาเด้อจ้า ดูแลสุขภาพ บ๊ายบายจ้า โอ้ย มาต่ออีกจักหน่อยก่อนจ้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เล็กด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย